โอ้บนน้อยเด้เนี่ย ปลากระจกปลาคาบของ
ได้อีกแล้วครับพี่น้องเอ๊ะ โอ้ปลากดใหญ่ปลากดใหญ่ โอ้ ได้หลายตัวเนี่ย นี่นะครับ ปลาขาว ปลากดก็ได้นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องผมวันนี้ผมเอกไดวิ่งนะครับผมจะพาไอพี่น้องไปหาเลาะเบิ้งไอชาวบ้านเขาหาปลากันนะครับเดี๋ยวจะพาขี่รถเลาะไปเรื่อยๆนั่นแหละเดี๋ยวถ้าไปพ่อไอเขาหาปลาบันไดก็จะจอดแวะแล้วก็สิไทยให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ้งนะครับเนาะฝากติดตามช่องเลยนะครับเด้อช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมหลายเนาะครับปากช่องเอ้ยปากช่องกระท่วมปักธงชัยกระท่วมอ่าตอนนี้ผมอยู่ปักธงชัยนะเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเด้อ นี่ รองเท้าบูทตัวนี้ ใส่ลงไปเลย ได้ไม่เปียก ใส่เซตกับ ร้อยนี่เลย เวลาเองลงไป เหยียบนงเหยียบน้ำมันจะได้ไม่เปียกนะครับ นี่ รอวะ รอคักวะ เรียบร้อย ไป น้ำแห้งลงไปหลายครับ ก่อนหน้านี้ท่วมท่วมถึงนี่แหละ เกือบล้นสะพาน แล้วตัวนี้ก็ ล้นลงหลายแล้วแต่ว่าเขายังปล่อยน้ำลงอยู่ครับ อันนี้เขื่อนลำมะเพิงนะครับข้างบนข้างบนจะเป็นเขื่อนลำมะเพิงเขาปล่อยน้ำลงมานี่ เดี๋ยวพาไปดูหน้าเขายกยอกันเนาะ มาเลยมาถึงก็เขายกพอดีเลย อู้ มาดูกันพี่น้อง เขาได้ปลาอะไร สวัสดีครับ
ได้แต่ปลาน้อย
ปลาหยัง อ๋อเป็นปลากระจกพี่น้องโอ้มันติดหลายอยู่เด้ เออนี่นะครับนะเขายกยอ นี่อันนี้ยอน้อย นะมันก็ได้อยู่เดี๋ยวล่ะพี่น้อง
น้อยติดให้น้อง
เออ ก็ได้เรื่อยๆนี่นี่นี่ดูผลงานดูผลงาน โอ้บนน้อยเด้เนี่ย ปลากระจกปลาคาบของเออ ภาษาบ้านเราเขาเรียกอะไรอย่างเกาะปลาอย่างโคราชเนี่ย
ปลาแปบ
ปลาแปบ
ปลาแปบปลาคุ้นแปบ
ปลาแปบปลาแปบ <laughs> เดี๋ยว เราได้ตั้งหลาย จะเต็มถังแล้วพี่น้อง <laughs> ถ้าขยันยกก็ได้หลายเออ เนี่ย ยกเอายกเอาตักเอาตักเอา เนี่ยมันติดอยู่ข้างล่างนี่ก็มีนะหัวมันติดตัวมันน้อยมันหลอดลอดไอ้ หลอดยอ ตักเอาตักเอาพี่น้องดูถ้าไม่มีอะไรทำมาหายกยออย่างนี้ก็ได้กินได้พี่น้องเด้อ เออไม่ต้องซื้อกับเขา
ไปปั่นทำทอดมัน
อ๋อล่วงซะ <laughs> ไม่ทำของเขาล่วงอีก
ทอดมันอร่อยค่ะ
นี่นะ
ปั่นกับทอดมัน
ปั่นแล้วก็ทอดมันเนี่ย
จ้ะ
เออ ได้แคลเซียมเยอะนะครับปลาน้อยอย่างนี้นะนี่แหละแคลเซียมสุดๆเลย
เยอะเลยค่ะ ทำเยอะ
นี่อย่างนี้ตัวอย่าง มันเป็นปลากระจกบางที่เขาก็เรียกปลาคาบของทางอีสานทางนู้นนะ ทางนี้เขาเรียกปลาแปบมาท่าน ปลาแปบปลาแปบ เอาไปปั่นเลยเนี่ยปั่นให้ละเอียดเลยเนี่ย
จ้ะแล้วก็ปรุงเครื่องเฮ็ดทอดมัน
อืม
ใส่พริกแกงใส่
<laughs> นี่นะฮะ เมนูเด็ดเลยนะครับ ปั่นแล้วก็ใส่พริกแกงเข้าไปทำเป็น
ทอดมัน
ทอดมันปลาเหมือนทอดมันปลากายนี่แหละแต่จะได้ปลาเล็กปลาน้อย ก็จะได้แคลเซียมเยอะ ยอน้อยๆเอามุ้งทำเอามุ้งเขียวนี่ทำเอาก็ได้ ไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะพี่น้องนะ ส่วนตัวนี้น่าจะประมาณสองร้อยบาทเนาะ
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบสองร้อยประมาณนี้แหละแล้วแต่ร้าน เออส่วนมากก็เป็นปลานี่เนาะปลาแปบนี่เนาะ
นี่ค่ะ
นี่เขายกได้กัน แต่ว่าข้างบนข้างบนนะเขาตกเบ็ด ตกเบ็ดปลากดอยู่นะ ฝั่งนู้นก็มีเยอะเลยฝั่งนู้น เออเขาก็ได้กันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเดินข้ามไปฝั่งนู้นไปดูนาเขาฝั่งนู้นเหมือนกัน เอาพ่อใหญ่ ดึงโซ่จากบาทเนี่ย
มันจะเห็นมีปลา
<laughs> ไม่เห็นมีปลา ลองดู
มันคนไปชิมกุ้งมาบ่นอมื้อนี้
ไหนครับ
ไปชิมกุ้งเขายกยออยู่
แม่นครับ
คนนี้มันบ่จำหน้าได้อยู่
<laughs> มันช่วงนี้น้ำมันขุ่นไม่มุดน้ำไม่ได้ก็ไปหาเลาะถ่ายคลิปเขาไปงี้แล้ว <laughs> นะมาดูทางนี้คึกคักนะดู นี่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 ดูปลา
แหจักเซียน สามเซียนติดปลานินตัวเท่านี้ก็ติด
มีแต่ปลาแปบปลาแปบ
มาแปด
น้ำมันไม่ลึกดอก
ปลาใหญ่นี่ตา
ปลานินปลาใหญ่ ปลานิน
เนี่ย
ปลานินนี่นั่นปลานินก็ปลาช่อน
อ๋อในปลานิลกับปลาคอใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้อง เออ
พอได้กินอยู่อันนี้อันนี้ปลาแปบนี่
ครับ นี่ปลาแปบโอ้นี่นี่นี่
ปลาแปบ
เป็นแผ่นเลยครับยกยอ โอ้หลายแห่ง
<laughs>
ปลาปลาหลายอยู่เดียวเนาะปลามันขึ้นน้ำ
ไม่มาถ่ายตอนที่ก็ได้ปลาบึกไอ้ปลากดกันที่หน้ามันยุดไหมเออเป็นขึ้นเป็นตันเลยเนาะขึ้นเป็นตันเลยเนาะ
แค่ไหน
นู่นแล้วนู่นที่มันล่นออกของเฉือน วันก่อน
อ๋อ
โอ้เขาได้กันอย่างคักเนาะ
เขาปิดบ่หน้ามันแห้งแล้วมัน
ไม่ใช่มันปิดแล้วมันขาดเนาะ
หน้ามันขาด
หน้ามันขาดมันล่นปลากระโถนแล้วมันขาดนะ
เออ
อันนี้ก็แค่ล่นปลากระโถนมาเฉยได้นี่ เขามาวัดน้ำไปแล้วกี้นี่
เออ ครับ โอ้อันนี้ยอยอห่าง อันนี้ยอน้อย นี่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  เป็นตะมวนอยู่พี่น้อง ยกที่ใดก็ได้ที่นั่น บ่มีพลาด
ไม่กินตลอดยังวะ
<laughs> เออ โอ้ได้หลายอีหลีได้หลายแห่งพี่น้อง อืม เยอะ เออ ปลาคาบของ
ปลากระจกปลากระจก
ปลากระจก เอายายก
ยกกระทิเลยเหรอยอผ่า
<laughs> เออ
ขาวคู่เลย มีไหมนั่นน่ะ
ฮ่า
โอ้ตีด้วยปลาขาว
เนี่ยเห็นไหมล่ะ ยกยำได้ได้ยำนั่นเนี่ยมา อย่าไปขี้เกียจยกแล้วกัน <laughs> ยกมืดมือก็ได้มืดมือป้านะ นั่นเห็นไหมเห็นไหมว่า ยกมาทีนึงก็ขาวจูนพูนเนี่ยพี่น้อง ไอหัวซุกอยู่นี่มันลอดจากข้างใต้ขึ้นมานั่นเนี่ย <laughs> มันออกไม่ได้ นี่เห็นยายตักเอานี่ไหมดูดูดูยาย นี่เห็นไหม ก็ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ เอาละครับถ่ายกวบ นี่แหละครับง่วมก้อนหินนี่แหละ มันต้องไปวานยังยาก มันก็ต้อมต้อมตีนแหบัดนี่ งมเอา ปรากฏมันหลบไปหลบมาอยู่ในก้อนหินนี่แหละ งมเอางมเอา ตอนนี้นะเขา ได้ปลาแล้วครับ ปลากดนะครับปลากด หักแง่งมันดีๆเด้อล่ำมือนะ <laughs> อันนี้คือคลองที่น้ำมันล้นสปริงเวย์ลงมานะครับลาดลงไป แล้วน้ำมันเหลือขอดตามวังอย่างนี้เนาะ เอามาทอดแหวนี่ ยืนมาเบิ้งยืนมาเบิ้งนี่ครับปลากด แล้วพอได้ต้มใส่ใบมะขามวัน นี่แหละจวดพี่น้อง หาอยู่หากิน มัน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  อืมก่อนหน้านี้ เขาได้กันเป็นตันเลยนะครับดูปากผมเป็นตันนะพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่ สี่ห้าสิบโลนะครับเป็นตัน ปลากดมันลงน้ำลงมานี่ แล้วน้ำมันขาดปุ๊บพอน้ำมันขาดปุ๊บมันแห้งเขาก็เอาแหเอาสวิงเอาอะไรมา คุมกัน ได้อีกแล้วครับพี่น้องเอ๊ะ โอ้ปลากดใหญ่ปลากดใหญ่ อืมธรรมดามาธรรมดามันมัน เอ๊ะจากตัวแล้ว โอ้พอแล้วกลับบ้านได้เลย <laughs> ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวแล้วครับพี่น้อง โอ้ มันยังหลงเหลืออยู่นะครับ สุดยอดสุดยอด เอามาอีกแล้วครับตามมาติดๆครับโอ้โหฝีมือจริงๆครับ เออ งมเมางมเมาหวานแหวนี่แหละครับน้ำออเจาะแค่นี้แหละ เออ พี่น้องงงนะว่าปลามันมายังไงน้ำมันล้นเขื่อนลงมาแล้วก็น้ำมันแห้งเหลือวังแค่นี้ปลามันก็ค่อนอยู่วังนี่ น้าเขาก็เอาแหมาคุมตามหินแล้วก็ล้วงเอาตามรูนะ ไหนทางนี้ ดูผลงานนะแกนะนี่ นี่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  โอ้ปลากดเอาเทลงจังบาทบ่
ครับ
ผมขออนุญาตเด้อ
ครับได้เลยครับ
เบิ่งปลาเราเด้อพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่บ่ออก โอ้ตัวใหญ่บ่ออกนี่ อืม นี่นะครับปลากดปลากดปลากดคอนน้ำครับน้ำแห้ง
ปลาคอนปลาคอน
น้ำล้นมาแล้วก็มันเหลืออยู่ค่อนวังก็เอาแหมา ครอบเอาแล้วก็งมงมเอาก็พอได้กินอยู่ปลากดครับสุดยอดเลยไม่ต้องซื้อต้องหา เยี่ยมเลยครับ จวดไป เดี๋ยวพาเดินไปทางสปริงเวย์ตรงนู้นเดี๋ยวไปดูเขายกยอ อันนี้ใต้เขื่อนลำมะเพิงนะครับข้างบนจะเป็นสันเขื่อน จุดตรงนี้น้ำล้นสปริงเวย์ลงมานะครับ น้ำแรงมาก เดี๋ยวเขาตก เขายกยออะไรกันอยู่ทางนู้นเดี๋ยวเดินไปดูเขา โอ้ ไป นี่ก็ มานั่งอยู่จุดนี้แล้ว เหนื่อยมากเลย เดินมาเหงื่อแตกเลยครับ ดูทำเลตรงนี้นะ น้องเขายกยอครับ สงสัยโดนปลาสวายใหญ่แล้วบ้างยอหักนะ <laughs> เอ๋ด้าเขาตกปลาด้วย เดี๋ยวไปดูปลาน้องเขา น่ามาตกเบ็ดกระชากนะ น้ำแรงๆมันนี่ปลามันขึ้นสวายบิ๊กหวายพวกปลาบึกนี่ก็มีนะครับ ดูปลาน้องเขานะ นี่ ยกยอน้ำแรงๆอย่างนี้ครับ ส่วนมากก็ปลาขาว ปลาคาบของปลาไอ้นี่แหละนี่ เราดูปลากัน โอ้ ได้หลายตัวเนี่ย
ว้าว
นี่นะครับ ปลาขาว ปลากดก็ได้นะครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับนี่น่าจะ สี่ห้าโลนู่นนะมั้งเนี่ย จะเต็มลังโฟมแล้ว เอายก นะ มันก็ได้มาเรื่อยๆนะตัวสองตัว เออ แน่นอนแน่นอน นู่นขายอหักแล้วโดนปลาบึกใหญ่ครับเมื่อเช้านี่ <laughs> แต่น้ำแรงมากเลย ปลาใหญ่ๆน่าจะขึ้นเยอะนะ ยายตกปลาด้านได้ไหมน่ะ ได้ไหมน่ะน่ะ เนี่ย เฮ้ปลากดมันน่าจะกินดีเนาะ อ่าได้อีกแล้วสองตัวปลาขาว <laughs> แน่นอนครับอันนี้มาให้กำลังใจ <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน นี่ยายเอาไม้ไผ่ตกตกเบ็ดไม้ไผ่ครับ นี่ เอาไส้เดือน เกี่ยวนะครับไส้เดือนทำเหยื่อนะครับ นี่ หายที่ตกก็อยู่นี่เลย อ่า หน้ามีไอ้กดนะ กินไหมปลากดอ่ะ ได้อยู่ใช่ไหม ไหนปลา ยังไม่ได้
คนอื่นก็ได้
เมื่อคืนเหรอ ได้เยอะไหมเมื่อคืนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเขามาตกกันคืนกันเนี่ย
ฟังทั้งโน่นไปยัง
เนี่ย
ทั้งโน่นก็มีคนนะเนี่ย
มีครับ ตกกลางคืนนะน่าจะกินดีอยู่หรอปลากดมันชอบกลางคืน หน้ามาตกกลางคืน หน้ามาตกเบ็ดนะ ต้องหาทำเลดีๆ ตี ตีเบ็ด ปลากระทิงน่าจะกินดีเนาะ กินสักตัวหรือยังปลากระทิง
ยังต้องน้ำแข็งกว่านี้
เนี่ย อ๋อ โอ้โหแต่น้ำแรงมาก คลื่นอย่างกับทะเล <laughs> ชุ่มชุ่มเลยพี่น้อง เป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง หาอยู่หากินตามวิถีชาวบ้านนะครับ หากินแบบบ้านๆ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วิถีชาวบ้านครับ ไม่ขี้เกียจ ชอบทำมาหากินไม่มีวันอดตายครับพี่น้อง ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ